แบบฝึกอ่าน อ่านคำยาก เขม้น อ่านว่าเขม้น คุณค่า อ่านว่าคุณค่า ทรมาน อ่านว่าทรมาน ธรรมชาติ อ่านว่าธรรมชาติ ภาคภูมิ อ่านว่าภาคภูมิ มลทิน อ่านว่ามลทิน วัตถุ อ่านว่าวัตถุ เศร้าใจ อ่านว่าเศร้าใจ สมบูรณ์ อ่านว่าสมบูรณ์ สรรพชีวิต อ่านว่าสรรพชีวิต สาบสูญ อ่านว่าสาบสูญ เหตุการณ์ อ่านว่าเหตุการณ์ อัญมณี อ่านว่าอัญมณี อัปลักษณ์ อ่านว่าอัปลักษณ์ แบบฝึกอ่าน อ่านคำยาก เขม้น อ่านว่าเขม้น คุณค่า อ่านว่าคุณค่า ทรมาน อ่านว่าทรมาน ธรรมชาติ อ่านว่าธรรมชาติ ภาคภูมิ อ่านว่าภาคภูมิ มลทิน อ่านว่ามลทิน วัตถุ อ่านว่าวัตถุ เศร้าใจ อ่านว่าเศร้าใจ สมบูรณ์ อ่านว่าสมบูรณ์ สรรพชีวิต อ่านว่าสรรพชีวิต สาบสูญ อ่านว่าสาบสูญ เหตุการณ์ อ่านว่าเหตุการณ์ อัญมณี อ่านว่าอัญมณี อัปลักษณ์ อ่านว่าอัปลักษณ์